ลามไปถึง MCM ถ้าทางเมืองไทยมีเขาเรียกว่ามีตัวแทนจำหน่าย เราก็จะต้องมา เติมกันเรื่อยๆ ก็คือ MCM นี่ก็คือเป็นแบรนด์สำหรับ อันนี้เราจะมาในยุค 90 เลยนะครับ แต่ประวัติของ MCM เนี่ยเขา มีมานานแล้วมีมาประมาณ รู้สึกจะ 1976 1976 แบรนด์เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ เป็นแบรนด์ของประเทศ เยอรมนี ยุคนั้นก็ของทาง เยอรมนีนี่ก็ส่วนใหญ่เขาก็ทำเป็น อุปกรณ์แบบเครื่องหนัง เป็นหนังเนี่ยแนวเนี้ยส่วนใหญ่ ยุคนั้นก็จะส่วนใหญ่บางแบรนด์ก็ เป็น PVC นะไม่ใช่หนังแท้นะเท่าที่เราเจอมาก็ เป็นที่เราเห็นก็คือเป็น PVC ก็คือพิมพ์ลายเนี่ยนะ พิมพ์ลายคล้ายๆอย่างเงี้ยเห็นไหม แต่หนังแท้ก็ อาจจะมีนะมีเป็นรูปอย่างอื่น ก็1970นี่ก็คือ ลามมาถึงยุคของเราเนี่ยก็คือ1990ช่วงนั้นนะเป็นยุคที่ว่า คนก่อตั้งก็คือ คุณไมเคิล โครเมอร์ เขาเป็นนักแสดงนั่นนายแบบของเยอรมันนะ เขาเดินทาง ส่วนใหญ่เขาทำเป็นกระเป๋าแนวเนี่ยก็คือ ได้รับความโดดเด่นมาก เขา ด้วยความที่ว่าเขามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์คนเป็นนายแบบก็รู้อยู่แล้วว่าส่วนใหญ่เขาถืออะไรก็จะเป็นได้รับความนิยมของเขาอะส่วนใหญ่ <laughs> ถ้ารูปหล่อด้วยนะความนิยมสูงสุดแน่นอนมีแน่นอน <laughs> ตอน 80 นี่เขาได้ คนที่ดังระเบิดเลยนะตอนนั้นนะยุคนั้นก็คือมีคุณไดนาลอส นะตอนนั้น มา คือคล้ายๆมา คล้ายๆเป็นเหมือนกับมาใช้อ่ะ แล้วลามไปถึงคุณซินดี้ด้วยนะ ไม่ทราบว่าเป็นไอ้นักร้องล็อกก็เปล่าซินดี้อ่ะ เขาตอนนั้นเขาลามไป ขยายไปตอนนั้น ช่วงนั้นก็คือ ขยายไปใน250ประเทศแล้วก็ ตอน1990กิจการก็เริ่มไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แล้วก็น่าจะขายให้ทางเกาหลีไป ตอน90นะ คือ ช่วงนั้นอาจจะ ภาษีก็อาจจะหลบหลีกหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ ทางแบรนด์เขาก็รู้สึกว่านั่นก็เลยขายเลยขายลิขสิทธิ์ให้เป็นของเกาหลี ตอนยุคนั้นนะเราเข้ามาถึงตอนยุคนี้เลย เจ้าของใหม่ก็ ทำให้ทันสมัยขึ้นน่ะ ก็ขายในแถบเอเชียเนี่ยก็ดังมาก แต่ทางยุโรปก็มีนะ ทางที่ว่าเรามีมาตอนนี้ก็คือ ตลาดเอเชียเราเริ่มมาดูเลยนะตอนนี้ยุค 1990 ของเรานี่ก็คือ นี่แหละกระเป๋าใบนี้ก็คือ เราอยากจะรู้ว่ายังไงนี่เป็นยุคเก่าเลยนะ เราดูเนี่ยตอนนี้เราดูเอาไว้ว่า ยุคนั้นเราเป็นยังไง เนี่ย เห็นไหม MCM แบรนด์ทุกวันนี้รุ่นใหม่ๆเป็นของจีนของอะไรก็จะเป็นอย่างนี้แต่ใบนี้เป็นยุคริเริ่มใบนี้เป็นของเยอรมนี เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำแล้ว ส่วนใหญ่ก็ทำน้อย เห็นไหม MCM อ๋อเห็นเหล็กนะงานเหล็กหรือยังงานเหล็กเราดูเห็นไหม จะหาดูก็ยุคนี้ก็ยากแล้วนะ เป็นของที่ทำมาจาก ของ original อันนี้เป็นของอะไรลิลิซิปเป็นลิลินะสวิสมีสวิสด้วยเหรอ ซิปแล้วเราดู เราจะรู้ได้ไงว่า เป็นหนังเทียมอ่ะกลับเข้ามาก็เห็นแล้วเป็นว่าเป็นหนังเทียม เห็นไหม เขาจะปั๊มที่หนังเทียมคล้ายๆของหลุยส์วิตตองก็เป็นหนัง PVC นะ ไม่ใช่หนังแท้นะ น่าจะอยู่ในยุคเดียวกันนะที่ว่าออกมาอันเนี้ยที่ว่ายุ่งออกมา ก็จะปั๊มตัวเนี้ย แล้วก็ดู เขาจะเขียนเลย เป็นชื่อเห็นไหม เป็นชื่อ แล้วก็สลักด้วยประเทศ เยอรมนี เห็นไหม เยอรมนีข้างในก็ทำเป็นแบบ เรียบๆแต่เขาจะเป็นงานของเขาว่าเขาจะนิยมเขาจะเป็นงานพวกหมุดเหล็ก หมุดเหล็กเขาจะเด่นเด่นเด่นตรงเนี้ย ก็คือ หมุดเหล็กทองเหลือง เราดูดิ ดูความชัดของเขาปั๊มดิ เห็นไหม เขาปั๊มเห็นไหมมีรหัสด้วยมีหมายเลขด้วย มีเลขด้วยเห็นไหม แล้วก็เป็นรูปตัว M MCM อันนี้คือเป็นงานของเยอรมนี ตอนนี้ผ่านมา 90 แล้วก็มาดูของงาน อิตาลี 90 นะในยุคเดียวกันนะนี่ของอิตาลี เห็นไหม เราดูว่าจะเหมือนกันไหมรหัส เห็นไหม จะเป็นตัวเดียวกันเลย รหัสนี้ก็จะเป็น ในความนิยมนี่ก็ในเอเชียนี่ก็ตอนนี้ก็โอ้โหคนเกาหลีคนญี่ปุ่นถ้าเราไปเดินตาม ไอคอนสยามหรือว่าสยามพารากอนเนี่ย เราไปดูเนี่ยเราจะเจอเลยนะเขาหิ้วกระเป๋าก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ ทำจากจีน แต่ถ้ารุ่นนี้ก็นี่ของอิตาลี เขาจะมีธงเอกลักษณ์เป็นธงชาติเขา เนี่ย เสื้อยืดเขาเป็นงานเห็นไหม ที่บอกไว้ ก็จะเป็นถ้าเราขยายมาดูตรงนี้ก็เป็นรูป <laughs> ให้นกอินทรีนะ ตรงกลางนี่เขียน MCM ไอ้ตรง เนี้ยหน้าอกของนกอินทรีนี่ MCM เนี่ย เป็นคล้ายๆดูแล้วคล้ายๆ ไม่คล้ายๆเป็นในรูปไอ้ ใบไม้เลยนะเหมือนเฟสเบอรี่เลยนะ <laughs> แต่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรก็ลองไปศึกษากันดูเขาที่เห็นเป็นอย่างนี้มันก็เป็นเหมือนใบไม้ นะ เห็นยุค 90 แล้วใช่ไหมว่า มีอะไรที่โดดเด่น คือป้ายนี่เป็นงานละเอียดมาก ซ้ำกับตัวนั้นซ้ำกับงานเหล็ก แต่งานข้างในเป็น งานดีมาก งานละเอียด ก็ตอนนี้ได้รับความนิยมก็ถืออยู่ ใน ของ เยอรมนีเมื่อก่อนนี้ก็คือ ได้รับความนิยมสูงสุดแหละ ดูงานเราดู เก็บงานนี่ 90 นะ ข้างๆมีอะไร ด้านข้างไม่มีอะไรเลย ก็คือเขามีใบนี้ให้ละใบข้างก็มาอยู่ตรงนี้ละว่าของอิตาลี ทำจากอิตาลีแท้ ก็เป็นลายเรียบๆเนี่ยนะเป็นธงชาติแล้วก็เขียนคำว่า MCM เท่านี้แหละ เท่านี้ก็รู้แล้ว <laughs> เท่านี้ก็รู้ ตอนนี้มาทางเอเชีย ตัวนี้ก็ มาจากญี่ปุ่น ตอนนี้ขยายมาแล้วนะยุค 90 นี่ก็คือก็ขายกิจการพวกว่าขยายมาเลยนะมาทำที่บอก250 ประเทศเนี่ย งานญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเอาดู กระดุม งานญี่ปุ่นส่วนใหญ่กระดุมถ้ารุ่นยุค 90 จะเป็นกระดุมแนวนี้แหละ คือเป็นลายๆแล้วก็ฝังด้วยความละเอียด MCM ถ้าขยายด้วย กล้องขยายเนี่ยจะเป็นระเบียบมากลองดู เป็นระเบียบมาก เห็นไหม ตรงเป๊ะเลยนะ แล้วไอ้ตรงคอเนี่ยเขาก็จะเอาเป็นเนื้อเดียวกับผ้าเลย ตรงเนี้ยเนื้อเดียวกันเนื้อเดียวกับผ้า คอตรงเนี้ย เนื้อเดียวกัน แล้วก็รอยปักเขาก็จะเป็นระเบียบมาก ดูเราดูปีกใบไม้อะเราดู เหมือนโบหรืออะไรก็ไม่ทราบดูนะเอาดูตามเห็นไหม แล้วนิ่มนวลมาก ของญี่ปุ่นส่วนใหญ่ตรงคอเขาจะมีตรงปกคอเขาจะมีเห็นไหม เนี่ยคือญี่ปุ่น อันนี้เรามี3ประเทศนะ เยอรมนี อิตาลี แล้วก็ญี่ปุ่น เห็นไหม มีจุงกัวด้วยนะไม่ทราบว่าจีนหรือเปล่านะเห็นมีจงกัว <laughs> มีจงกัวด้วยหรือว่าผลิตจีนไปขายที่ญี่ปุ่น เอาตามนั้นแล้วกัน ถ้าสันนิษฐานก็น่าจะญี่ปุ่นไปสั่งจีนอีกทีหนึ่ง <laughs> แล้วมาขายในญี่ปุ่น แล้วเราก็มาดู โลโก้3ประเทศ ผลิตภัณฑ์ก็มาจาก เครื่องหนังนั่นแหละ อันนี้ทาง เห็นไหมครับ เป็นเหล็กนี่ของโลโก้เยอรมนี เป็นป้ายขาวๆน้ำตาลนี่เป็นของอิตาลี ส่วนทางอันสุดท้ายนี่เป็นน้ำตาลเปลือกมังคุดนี่กับสีครีมนี่ก็เป็นของ จีนไปขายญี่ปุ่น คงมีความสุขกันกับสำหรับความรู้ที่ดีนะครับ